แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะหลายๆก็คือว่าคนในรัฐบาลตอนนี้ก็ออกอาการเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าจะโดนคว่ำหรือไม่โดนคว่ำเนี่ยแล้วก็บอกว่าอย่างก็หลายๆคนก็พูดในในลักษณะที่คุณสุปันตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยไม่มีใครคิดจะมา
อ่า
เอ่อเอาเรื่องของงบประมาณเนี่ยมามาเล่นเพื่อล้มรัฐบาลหรอกเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายนู่นนี่นั่นแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเอ่อถึงแม้ว่า
อ่า
งบประมาณเนี้ยไม่ผ่านวาระแรก ก็ไม่ได้ทำให้บ้านบ้านเมืองต้องตกอยู่ในสุญญากาศนะครับ
อ่า
เอ่อโดยด้วยกระบวนการขับเคลื่อนงบประมาณเนี่ยมันก็สามารถจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับมันไม่ได้ทำให้เกิดความสะดุดหรือหรือเอ่อ หยุดชะงักใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าก็ถ้างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่สามารถที่จะผ่านสภาไปได้เนี่ยก็สามารถจะใช้ วงเงินงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า
ไปพลางก่อน
อ่า
แล้วก็เม็ดเงินของปี หกห้า กับ หกหก เนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะคุณสุปานพี่ทวี
มันใกล้เคียงกัน
ใช่ไหมครับเอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทกับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทนะครับต่างแค่หลังจุดทศนิยมเท่านั้นเองนะครับเอ่อแล้วถามว่าเอาแล้วงบลงทุนลงทุนล่ะมันมันก็จะหายไปหมดหรือเปล่า ไปดูตัวเลขงบลงทุนแล้วก็แทบจะไม่ต่างกันอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม
มันค่อนข้างจะตีบตันแล้วนะทั้งงบประมาณชำระคืนหนี้ก็ตันงบประมาณเพื่อการลงทุนมันก็มันก็ตีบตันด้วยเงื่อนไขของกรอบวินัยการเงินการคลังนะครับ เอ่อก็ก็มันก็มีมีลักษณะที่ เอ่อมีความน่าจะเป็นสูงอยู่เหมือนกันถ้าถ้าจะล้มล้มงบประมาณเพื่อเพื่อล้มรัฐบาลนะฮะเอ่อสำหรับอันนี้เป็นเป็นความ มุมมองส่วนตัวที่อาจจะเห็นต่างกับคุณสุปัน นะครับว่ามันมันเป็นไปได้แล้วยิ่งตอนนี้ผมเห็นมีการปั่นกระแสนะว่า
ครับ
เรียกร้องให้คุณชัชชาติลาออกเถอะนี่ยังไม่ได้รับตำแหน่งเลยนะคุณสุปันพี่ทวี
<laughs>
<laughs> ตอนนี้มันเริ่มมีกระแสแล้วบอกชัชชาติลาออกเถอะอย่างคุณไม่ไม่เหมาะสมที่จะนั่งเป็นผู้ว่ากทมคุณต้องมาเป็นนายกแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเอ่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองคุณประยุทธ์ไปไม่ไหวอาจจะลาออกแล้วก็ต้องมีนายกสำรองแล้วก็ต้องคัดเลือกนายกกันใหม่ชื่อคุณชัชชาติก็ยังเป็นแคนดิเดตในฐานะ พรรคตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยที่คาเอาไว้อยู่ในตะกร้า <laughs> ตอนนี้เริ่มมีมีการปล่อยปล่อยมาแบบนี้คุณสุปานพิทวี
เขา เขา เขาเรียกว่ายุทธยุทธวิธีขุดหลุมล่อปลา
ครับ โอ้สนุกจริง
ยุทธวิธีนี้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเป็น ปรารถนาดีต่อชาติชาติแน่
ๆครับอ๋อ
มันเป็นการปรารถนาดีประสงค์ร้าย
อ่าฮะครับ <laughs> แต่ยังไม่มีใครไปถามคุณชัชชาตินะ
อืม
<laughs> ยังไม่ทันได้รับตำแหน่งเลยตอนนี้ แล้วจะจะจะสละตำแหน่งแล้วเหรอเอาพี่ทวีว่าว่าเลยครับ
ผม ผมจะเสริม จะเสริมคุณศักดิ์ชัยนิดนึง
ครับ ครับ
ผมคิดว่า จะล้มหรือไม่ล้มนี่มันหนึ่งนอกจากไอ้การล็อบบี้กันธรรมดาของการเมืองอะนะฮะ
อือฮึ
คือมีการขู่การต่อรองกันแล้วเนี่ยเพราะว่าคราวนี้ประเด็นของการจัดสรรงบอาจต้องมีอะไรที่แหลมคมออกมา
อืม ครับ
นะฮะยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ยอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ
อือฮึ
ถ้าใครติดตามเห็นว่า งบประมาณของรัฐบาลของลุงตู่ที่ผ่านมามีปัญหามากกับท้องถิ่น
ครับอืม
นะฮะ ตัดงบท้องถิ่นท้องถิ่นไม่บริหารไม่ได้แต่ไปให้อำนาจ
อืม
งบในส่วนภูมิภาคคือให้กับผู้ว่าให้กระทรวงให้ผู้ว่าอะไรต่าง ผมว่าประเด็นนี้จะถูกชูขึ้นมาพูดค่อนข้างมากเพื่อจะปูเสียงให้กับ
อืม
ในการเลือกตั้งนะฮะเพราะว่า
อืม ครับอืม
มันเป็นคือคือท้องถิ่นถ้าถ้าเราติดตามข่าวจะเห็นว่าท้องถิ่นเนี่ย เขาจะบ่นมากในเรื่องของงบประมาณในการทำงานไม่มี เพราะ
ใช่
อือฮึ
ถูกตัดนะฮะ
อืม
อะไรต่างพวกนี้ภาษีที่ผ่านมาภาษีที่ดินภาษีอะไรต่างก็ถูกงดเว้นในการจัดเก็บมาตลอด
ครับ
นั้นประเด็น
อืม
ครับ
นะฮะ งบความมั่นคงคราวนี้นะฮะจะเพิ่มไหมถ้าเพิ่มก็เป็นการทำให้ภาพของทหารเนี่ยชัดขึ้น
อืม อืม ครับ
นะฮะ
อือฮึ
คือหลายๆอย่างต้องเป็นจิ๊กซอว์ที่เอามาต่อต่อกัน นะว่า
อะฮะ
งบการศึกษาเป็นไงงบกระตุ้นเศรษฐกิจไปเป็นไงเนี่ย
เออ
มันต้องฝ่ายค้านต้องขยายผลให้เห็นว่าไอ้งบเนี่ยนะมันถึงจะผ่านแล้วมันสร้างความเสียหายยังไง
ครับ อืม ใช่
นะการก่อหนี้ก่อยังไงนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
คือมันมีปรากฏการณ์เล็กๆผมคิดว่ามันเริ่มมีมีอะไรอะ การอารยะขัดขืนมาบ้างแล้วอย่างกรณีของ เจ้าหนี้แบงก์ทหาร
อือฮึ
การบินไทย
ครับครับ
อ่า
เจ้าหนี้การบินไทยที่บอกว่าขอให้ไม่มีทหารในบอร์ดข้าราชการ
อืม
เออไม่มีฐาน
ในบอร์ดได้ไหม
อาๆๆ
นะผมคิดว่ามันเริ่มละเริ่มคือความอดทนความเกรงใจอะไรเงี้ย
ครับ อืม
มันไม่มีนะแบงค์ที่จะมาพูดอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยกรณีที่ถ้ามองในด้านหนึ่งมันเหลืออดไง
อืม อา ครับ
นะฮะผมเราคิดว่า
อือฮึ อืม
ถ้าการบินไทยได้ต่อไปหน่วยงานอื่นก็ต้องเอาด้วยว่าเฮ้ยไม่นะ
อืม อือฮึ
สายพลังงานเนี่ยทหารเนี่ยไม่มีได้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
มันก็จะเริ่มเป็นกระแสกระแสคือผมไม่คิดมาก่อนนะว่า
อะฮะ ครับ
เจ้าหนี้จะกล้าบอกว่าขอไม่มีทหารในบอร์ดการบินไทยได้ไหม
อืม
นะผมว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆซึ่งมองข้ามไม่ได้
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ส่วนกรณีคุณชัชชาติเนี่ยผมคิดว่าแกคงไม่มาหรอกครับแต่ผมก็อยากให้แกบริหารครบก่อนนะฮะแล้วผมก็ยังคิดคุยกับคุณชัยนอกรอบว่า
อืม <laughs> ครับ <chuckles> เออ
ผมอยากเห็นนะว่านายกต่อๆไปของเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
มาจากการเป็นหลอดแมร์
อืม
นะฮะหมายถึงเป็นเป็นอะไรพ่อเมืองเป็นผู้ว่ามหานครมาก่อน
ครับครับ เป็นผู้ว่ามหานครอะฮะ
นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสที่ผ่านมานะ
อืม อือฮึ
นะประธานาธิบดีของเขาอยากจะเป็นนายกนายกของเขาก็บางคนหรือประธานาธิบดีบางคนเนี่ยเป็นผู้ว่าเมืองปารีสมาก่อนอังกฤษเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อือฮึ อืม
นะ
ครับ
หลายๆคนก็ผ่านการเป็นผู้ว่าลอนดอน
อืม
อเมริกาไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
ผู้ว่ารายการต่างผู้ว่าเมืองรัฐเล็กๆยังมาเป็นอย่างอาร์คันซอยังมาเป็นประธานาธิบดีได้
อือฮึ
คือแม้แต่บ้านเราเนี่ยฮะในอาเซียนเองอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยดูอาเต้ก็เป็นเทศมนตรีนายกเทศมนตรี
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
แต่เรื่องที่น่าสนใจแล้วสามารถพลิกประเทศได้คือ วิโยโย่ของอินโดนีเซีย
อืม
นะฮะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งเคยเป็นผู้ว่าของจาการ์ตาแล้วมาบริหารประเทศแล้วสามารถพลิก
อืม ครับ
อินโดนีเซีย
อืม
ให้มีความก้าวหน้าได้มีความเจริญได้เศรษฐกิจมั่นคงได้ ผมคิดว่าอยากให้
อือฮึ
นอกเรื่องนิดนึงคืออยากให้คุณชัชชาติเป็นโมเดลนิดนึงว่า
อืม
นะ
อืม
ให้ผ่านเป็นผู้ว่าแล้วค่อยมาเป็นนายก
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยเออถ้าเรามีเลือกตั้งภูเก็ตเลือกตั้งโคราชเลือกตั้งเชียงใหม่เนี่ย
อืม อืม
ผู้ว่าเหล่านั้นก็อาจจะมีโอกาสเป็นนายกได้มันต้องทำงานทดลองงาน
ครับ เออ
ไม่ใช่เป็นแค่เจ้าของบริษัทหนึ่งซึ่งได้สัมปทานมาก็คิดว่าเก่งแล้วบริหารประเทศเห็นไหมครับ
อืม อือฮึ ครับ อืม ก็เอาประเทศไป
ระงับใจไม่อยู่
เอาประเทศไปทำมาหากินเข้า
นะฮะ
เข้างกเข้า
อ่าเพราะว่าคิดเป็นธุรกิจคิดว่าเป็นธุรกิจ
เองนะ อา ครับ
มันก็มีบทบาทผมคิดว่าต้องผ่านการบริหารราชการเมืองในระดับท้องถิ่นมาก่อน
ครับ อือฮึ
อันนี้นอกเรื่องนิดนึงแต่ว่ามันอาจจะเพิ่นพูดถึงคุณชัชชาติพอดี
ครับ
ครับ
ครับ อา ก็ผม ผมพาพี่ทวีไถลออกไปอีก อีกนิดหนึ่ง ก็แล้วกัน
อ่าฮะ
นะครับ เอ่อ แม้กระทั่งใน ในโลกของคอมมิวนิสต์อย่างจีนเนี่ย คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดเนี่ย
อ่า
ถ้าสังเกตเห็นดูแล้วเนี่ย จะผ่าน เอ่อ มณฑลหลัก ๆ นะ
อ่ามณฑล
ไม่ ไม่มหานครปักกิ่ง ก็เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้อ่า
เซินหยางนะครับ
อ่า
เอ่อ แล้วก็มีเนี่ย สามสี่ เมืองหลัก ๆ เนี่ยนะครับ ที่ขึ้นมาเป็นใหญ่
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ ๆ ก็เหาะเหินเดินอากาศมา เอ่อ แล้วก็มาเป็นใหญ่ มันไม่ใช่ มันต้องมีการบ่มเพาะทักษะประสบการณ์ในการบริหารจัดการ
อ่า
อะฮะ
ครับ
ครับ
อืม